สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จัดมาให้โฉมใหม่หล่อๆ ลูกค้าสายลุยสายออฟโรดนะคะ สายครอบครัววันนี้จัดให้เป็น New Mitsubishi Triton นะ สองจุดห้า จี แอล เอส นะลูกค้าคันนี้ สี่ ประตูพัดนะคะ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เปิดราคาขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้า งวดผ่อนตลอดสัญญานะคะ เก้าพันแปดร้อย บาทเริ่มต้นฟรีดาวน์เอาส่วนลดไปอีก สองหมื่น บาทไม่พอค่ะลูกค้าจัดไปอีกเลยนะคะ แต่งให้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะลูกค้านะ สีขาวตาไฟใสๆมีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าดีไซน์นะคะ สวยมากๆเลยนะคันนี้ แล้วก็เป็นซุ้มครอบล้อนะคะ สี่เหลี่ยมมนๆหล่อๆแบบนี้นะคะ ยกสูงนี่กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วย ลูกค้าคันนี้นะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นอ่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอนะคะแอร์ดิจิตอลเกียร์หก speed นะคะ ข้างหน้าเป็นเบาะผ้าระบบไฟฟ้าเม็ดอาร์คสวยๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะหนังนะลูกค้าดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ท้ายนะคะลูกค้าดีไซน์นะเท่ๆนะคะ ลูกค้ากล้องหลังนะลูกค้านะ มีกันชนท้ายแล้วก็นี่ เป็นโช้คนะคะ แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นเลยนะคะ ก็ท่านใดสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติม รูปภาพเพิ่มเติมเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ